อย่าอายเพียงเพราะเฮาแต่งโตธรรมดา อย่าอายที่เฮาบ่มีรถขับ อย่าอายที่เฮาใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ อย่าอายถ้ามื้อนี้เฮากินอาหารข้างทาง แต่ให้อายที่เฮาบ่มีเงินเก็บไว้ซัพพอร์ตเจ้าของและคนที่เฮาฮัก ให้อายที่ต้องไปกู้เงินเขามาเฮ็ดให้เจ้าของดูดี มีหน้ามีตาในสังคม เฮ็ดโตติดหรูแต่บ่มีเงินเจ้าของจักบาท ให้เฮ็ดโตติดดิน กินอยู่แบบพอเพียง เรียบๆ ง่ายๆ ถ้าเฮาเฮ็ดโตง่าย เฮาก็สิอยู่อย่างสบายๆ บ่เดือดร้อนไผ ให้จำไว้ว่าอย่าไปเป็นภาระไผ ถ้าเฮามีแฮงพอสู้ได้ก็ให้คิดไว้เสมอว่าทุกคนก็มีภาระไผมัน เอาแค่ครอบครัวเจ้าของก็ยังแทบสิบ่รอดอยู่ ในสังคมซุมื้อนี้กับเศรษฐกิจแบบนี้ บ่มีไผหาเงินไว้เพื่อซัพพอร์ตชีวิตคนอื่นหรือให้คนอื่นยืมดอก ต่างคนก็ต่างเบิ่งเจ้าของ อย่าอายเฮ็ดกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านั่งคอยวาสนา แนวใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ได้ 5 ได้ 10 ก็เอา ในสังคมที่เงินสำคัญกว่ามิตรภาพ ให้เก็บเงินไว้หลายๆ ถ้าเฮามีเงินหลายมื้อใด ลาภยศสรรเสริญ พี่น้องอาวอาลุงป้า บ่ว่าเขาสิเป็นผู้ใด เขาก็ว่าเฮาดีเบิดนั่นละ แล้วทุกอย่างก็สิแล่นเข้ามาหาเฮาเอง ในชีวิตสิ่งดีๆ ก็สิแล่นเข้ามาหาเฮา ขอแค่เฮามีเงินเท่านั้นล่ะ จงเก็บกำเอา ซามเฮายังมีแฮงพอเฮ็ดได้ จงใส่ใจที่จะเฮ็ดงานเก็บเงิน บ่ต้องไปหัวซาไผดอกค่ะ หัวซาโตเฮาเองนี่ล่ะ จงเก็บกำเอาในเมื่อที่เฮาลำบาก ให้จำไว้ว่าบ่มีไผมาซัพพอร์ตชีวิตไผได้ตลอดไปดอก จงใช้ชีวิตของเฮาไปให้มีความสุข ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าบ่ลำบากอีหลีก็อย่าเอาชีวิตนี้ไปเป็นภาระของไผเด้อจ้า ถนนบางสายเฮาก็จำเป็นต้องย่างคนเดียว ชีวิตมันก็แบบนี้ละ น้อยคนที่สิเข้าใจในความเป็นไป เสียใจได้แต่อย่าสูญเสียการเป็นโตของเจ้าของเอง ถ้าสูญเสียความเป็นโตเจ้าของตอนใด นั่นแสดงว่าเฮาสูญเสียทุกอย่างแล้ว ให้เข้มแข็งและย่างไปต่อ เชื่อว่ายังมีสิ่งดีๆ ถ้าเฮาอยู่ข้างหน้าเสมอ ให้จำไว้ว่าเมื่อประตูบานเก่าปิดลง ประตูบานใหม่ก็สิเปิดถ้าเฮาเสมอ อย่ายอมแพ้เด้อ สู้ๆ เฮ็ดโตให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ อดทนสู้กับโชคชะตา อย่าท้อถอย ให้ย่างไปข้างหน้า อย่ามัวแต่รอคอย สิดีมากหรือดีน้อย มันก็อยู่ที่ใจของเฮานี่ล่ะ ให้ยกมือไหว้คนที่ให้เกียรติเฮา ให้ก้มหัวให้คนที่บ่ดูถูกเฮา ให้คุกเข่าให้คนที่มีพระคุณต่อเฮา ให้เคารพคนที่ให้ใจเฮา แล้วเลิกใช้คำว่าพวกเฮากับพวกมิตรภาพปลอมๆ ที่หวังแค่ผลประโยชน์ชั่วคราวจากเฮาเท่านั้น ในโลกของความเป็นจริงที่เฮาทุกคนต้องยอมรับให้ได้ อย่าจ่มว่าบ่มีไผสนใจความลำบากของเฮา เฮาก็ต้องรับผิดชอบเอง อย่าหวังเพิ่งคนอื่น ให้ฮู้ไว้ว่าคนส่วนใหญ่ดีกับเฮาเพียงเป็นพิธีเท่านั้น บ่ว่าเจ้าสิเป็นไผ เจ้าก็สิถูกถิ่มถูกลืมไปตามกาลเวลา ชีวิตมันบ่ได้ยุติธรรมดอก แนวบ่ดีก็สามารถเกิดขึ้นกับคนดีได้คือกัน ความสุขก็เป็นแค่สิ่งชั่วคราว ความล้มเหลว การสูญเสีย และความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เฮาทุกคนหลีกเลี่ยงบ่ได้ สุดท้ายก็คือชีวิตคนเฮาน่ะ บ่มีความหมายอิหยังที่แท้จริงเลย